โอเค สวัสดีครับ ก็เดี๋ยว นี้ผมพาใช้ Windsurf นะ ครับ Windsurf นะครับ โดยการที่ผมจะทำการลบนี้ออกเลยนะ อะไร <laughs> ผมลบอันนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเคลียร์นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว เคลียร์นี้ด้วยนะครับ แล้วก็เคลียร์แชทนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการบอกมันนะครับว่า Golang นะครับ create Fiber API app for create get method to send hello world with Fiber app อ่ะประมาณนี้นะครับ ดูซิมันจะทำได้ไหม โอเค อย่างแรกคือ มันบอกว่า หา main ไม่เจอนะครับ มันก็เลยไปสร้าง main ให้นะ แล้วก็เจอ error อยู่นะครับ มันก็จะบอกว่าตอนนี้เจอ error นะครับ แล้วก็ นี่มันจะทำการ go mod ให้นะเราเอาอันนี้ไปก่อนนะครับ accept ไปก่อน ได้โค้ดมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราถ้าทำการ go mod กด accept ตัวนี้นะ มันจะ run command ให้นะครับ นี่ ปุ๊บ นี่เขาจะ run command ให้นะครับ แล้วเราจะมี go mod นะครับ จากนั้นนะครับทำการ get นะครับ นี่นะ go get GitHub Fiber v2 นะครับ เป็นไงง่ายไหม แล้วก็ จะได้ library มาใช้แหละนะครับ ก็จะหายแดงนะ จากนั้นนะครับมันถามว่าต้องการที่จะ run main.go ไหมก็ run ไปเขาก็ run ให้เลยนะครับ นี่เราก็ได้ไฟเบอร์มาแล้ว จากนั้นลอง test ดูได้นะครับ โดยการ เดี๋ยวเราไปที่นี่ก็ได้นะ ผมจะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็น Brave นะ แล้วก็ผมจะเข้าไปที่ localhost นะครับ อันนี้พอร์ตอะไรนะ 3,000 นะครับ พอร์ต 3,000 นะครับ ทับ hello เนาะ ปุ๊บนะครับเราก็ได้ hello world ออกมานะครับ ตามที่มัน send กลับมาเลยเนาะนี่ ง่ายนิดเดียวนะครับ Windsurf กับโมเดล อันนี้เป็นโมเดล SW นะครับไม่ใช่ SWE 1 Lite นะครับ โอเคไหม อันนี้เป็นตัวฟรีนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ผมประทับใจนะครับ